เชียงใหม่ จังหวัดที่พวกเรามาเกือบทุกๆปี แต่ปีนี้นั้น พวกเรามากับสองแสบบาเบลและเมิร์ฟ อี พี นี้จะชวนทุกคนไปสัมผัสกับอากาศหนาวเย็น ที่ธรรมดาโฮมสเตย์อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ มาผิงกองไฟ ชมดาวตอนกลางคืน ต่อด้วยดื่มด่ำทะเลหมอกในตอนเช้า พบกับความน่ารักและความสนุกสนานของสองแสบได้ใน แอ่วกับแมว อี พี สอง สวัสดี อี พี สอง วันนี้เราจะไปเที่ยวแม่แตงกันนะ แล้วกำลังเดินทางไปที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับแมวสองตัวก็คือบาเบลกับเมิร์ฟ สวัสดีสิลูก สวัสดีครับ นี่บาเบล เมิร์ฟ สวัสดีสิลูก อยู่ข้างๆเห็นแต่ตูด อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้มัมมี่รัก แล้วไปเจอกันที่แม่แตง ก็พักครึ่งทาง ตอนนี้เราก็จะให้ขนมมหัศจรรย์กับแมวสองตัวดูดิ ดูข้างหลัง <laughs> นางตื่นเต้นมากนะ คือนางชอบมาก เหมือนได้กินคาเวียร์มีอะไรจะบอก
ว่า
ฉันลืมเติมน้ำมัน เหลือแปดสิบโล
เราจะรอดปะวะเอาดีๆทำอะไรไม่ได้วะ
ทำไงอะ มันจะไม่ได้มีน้ำมันเลยเลยแล้วเลยเลยเหรอ
ไม่มีแล้วเลยจ้ะ
ไปขึ้นไปเรื่อยๆเลยเหรอ
ใช่พูดเรื่องจริง
แล้วเขาเติมน้ำมันกันที่ไหนอะ
ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวลองถามเขาแปดสิบโลแน่
น่าจะพอ
ทางก็คือ ก็ชันอยู่นะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่าต้องมาเช็คอินที่ตรงนี้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นค่อยขับรถขึ้นไปที่พัก แล้วก็ค่อยเอาเอ่อของออก อ่า ก็จะไปดูที่เช็คอินกัน นี่ นี่ ธรรมดาโฮมสเตย์ วิว ไป ลงไปกัน ต้องเป็นอย่างนี้ ฟุบโอ้ สวยจริงๆนะ ถึงจุดเช็คอินแล้วแต่ ไม่มีคนอยู่ แต่ได้ยินเสียงคน ขอโทษค่ะ ไปจ้ะ ตามพี่เขาไปจ้ะ เขาไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
มอเตอร์ไซค์เขาหืมเร็วซิ่งแท้ โอ้โห เอาจริงก็ชันอยู่นะ ใครนะ อ๋อเหรอ มาแล้วจ้ะ นี่ไง น่าจะอันนี้ปะ
อ๋อ
จอดรถแล้ว ก็ยังขึ้นไปอีกจ้ะ อยู่นู่นเลยใช่ไหม น้องไก่ สวัสดี ทางขึ้นจ้ะ ทางขึ้น <laughs> ผู้ประสบภัยท่านหนึ่ง ได้ไหม ฮึบ ฮึบ
ไม่มันแข็ง ไม่ตรงร่องหรอก
เอาอย่างนี้ อุ้มมันขึ้นเลย
ไม่ได้ไม่ได้
สงสารลูกอยู่นะบางทีก็
สงสารมันเถอะ
บ้านสุขเสมอ ดูสิ สุขขนาดไหน อ่ะฮะ ขึ้นไปนี่อีกเหรอ อย่าท้อ อย่าท้อ เบล มาถึงแล้วนะลูก ฮะ ถึงแล้ว ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ มันสวยมากอ่ะ เนี่ย มีที่ให้ผิงไฟก็คือน่าจะหนาวแหละ คืนนี้เดี๋ยวดูกันว่าจะหนาวไหม ตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งก็ ประมาณสิบเก้าองศา นี่คือวิวของเรา เนี่ย พื้นที่ก็กว้างด้วยนะ พื้นที่อย่างนี้ บ้านสุขเสมอคือของเรา สวัสดีน้องแนน อ้าว ดูห้องนะ นี่มันน่ารักจริงนะ ดูดิ โอ๊ย มีต้นคริสต์มาสด้วย เธอมีของขวัญให้ฉันไหม มีนี่เตรียมไว้ กติกา ผู้เข้าพัก อืม มีห้องน้ำตรงนี้ คือเปิดประตูไป ไหนห้องน้ำ เปิดเข้าไป ผักเนี่ยเหรอ ชุดชุดชุด วู้ นี่ไงไฟ เธอว่ามีน้ำร้อนไหมจ๊ะ <laughs> หรือเราจะมาอาบน้ำตรงนี้ พร้อมออกไหมจ๊ะลูก ไปโลด ไปโลด อ่ะ อ่า แล้วก็ตามเคยค่ะ สำรวจ สำรวจทุกที่เพื่อที่จะได้รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัย จะปกป้องแม่ได้ไหม อ่า ก็มา set up ทรายกัน สิ่งสำคัญเลยเผื่อเขาจะเข้าห้องน้ำก่อน ทรายนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นด้วย แล้วดีดี ไม่แพ้ด้วย แล้วก็ set up ที่นอนของนางทั้งสอง ตรงนี้น่าจะเหมาะ น่าจะชอบนี่ คนๆนะ ฉี่แล้วจ้ะ เบล ก็คือหนูอยากอยู่ด้วย แต่หนูไม่อยากออกมาเดินแล้วแบบนี้ ใช่ไหม อาหารเรามาแล้ว บรรยากาศดีมากอะ พร้อมกับอาหารอร่อย อืม บรรยากาศเราก็จะเป็นแบบนี้ นั่นน่ะดิ น่าจะประมาณ หรอ น้อยกว่านั้นเปล่าตอนเนี้ย สิบหก แต่ว่าผิงไฟอย่างกับสามองศา
ไว้แบบดีอะ
ใช่ มีมันด้วย เขาเอามันมาให้ปิ้ง ก็คือใส่เข้าไปแล้ว
ปิ้งเป็นปะ
ไม่เป็นอ่ะ ได้ยัง
ไม่รู้
แล้วก็ดาวอ่ะสวยมาก ไม่รู้ว่าให้ดูจากกล้องจะเห็นวะ
ไม่เห็น
หรอ
มืดมืด
สวยมาก แล้วเดี๋ยวโพสต์รูปเอา เมิร์ฟกับบาเบลก็ นอนแล้วอยู่ในห้อง วันนี้คือดีงามมาก
ไหน recap วันนี้ให้ฟังหน่อย
ก็มันดีงามตอนมาถึงประมาณห้าโมง วันนี้เนี่ยออกจากที่พิษณุโลกประมาณเก้าโมงครึ่ง แล้วก็ขับมาเรื่อยๆ ประมาณเจ็ดชั่วโมง บาเบลกับเมิร์ฟก็คือขึ้นรถปุ๊บหลับจ้ะ เขาดีมากเลยอะเป็นทริปแรกด้วยกัน แต่ว่าคือนางสองคนน่ารักมาก ก็คือไม่งอแงไม่อะไรเลย หลับปุ๋ยมาถึง เอ่อ ตอนขึ้นมาก็หาทางไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
ไม่เจอเพราะอะไร ปักชื่อผิด
ปักชื่อผิดจ้ะ แล้วก็ถามคนแถวนี้ ทีนี้ตอนนี้ก็มีสิ่งระทึกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันจะหมด ลืมเติม เพราะว่ามัวแต่ดูรายการอะไรก็ไม่รู้อยู่ ตอนนี้มาถึงปุ๊บก็คือลืมเหนื่อยเลย น่ารักมากที่พักคือดีงาม สงบ บาเบลกับเมิร์ฟก็คือชอบมาก ตอนนี้ก็ผิงไฟอยู่พรุ่งนี้เช้าก็อาจจะออกตื่นมาออกกำลังกายถ้าไหว หลังจากนั้นเราก็จะไปที่พักหนึ่งที่แม่แตง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ราตรีสวัสดิ์ไปก่อน บ๊ายบาย Good morning
กี่องศา
ตอนนี้สิบสี่องศากับเช้าวันที่สามของเรา
ดูสภาพเราอยู่ในหมอก <laughs> นึกว่าฝน ว้าว
สวยนะตรงนั้นน่ะ แต่ก็คือหมอกหนามาก นี่เราจะเห็นพระอาทิตย์เปล่าจริง
ไงพระอาทิตย์
ไหนอะ
เนี่ยขึ้นแล้วนะเอาอะ
นี่คือเสียงฝนเหรอ
ไม่น้ำค้างเนี่ย
อืม
หนาว
หนาวอยู่
มันอยู่ในตู้เย็นเลย
เด็กๆปลุกตั้งแต่ตีห้าครึ่ง แล้วก็มันก็ยังวิ่งกันอยู่เนี่ยตอนเนี้ย แล้วก็หางก็เย็นไปหมด
อืม
บรรยากาศในคืนที่สามก็คือดีมาก
พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยอะ ให้ดู โอ้ยคิดถึงอะไรแบบนี้มากเลยอะ อืม คือตาสวยกว่า สิ่งที่อยู่ในกล้องเยอะมาก ตากล้องเราก็คือไปนั่งสั่งขี้มูกเรียบร้อย <laughs> ทำกาแฟ จะกินได้หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้ เดี๋ยวก็รู้เธอต้องกินนะ บังคับ เดี๋ยวใส่เข้าไปเลยนะ
ใส่เท่าไหร่อ่ะ
นิดหน่อย เขาไม่ได้บอกสูตรอะใส่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว หอมมากเลยอะ เสร็จแล้วก็ต้อง เนี่ยหรอ ก็คือปกติก็ ชงแบบง่ายๆที่บ้านสำเร็จ เดี๋ยวก่อนจะรอดปะวะ
ขอเดินตาขอขอความช่วยเหลือคืออะไร
ช่วยหน่อย เอ๊ะ ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
มันไม่ได้เสียงอะไรเลยอะ ยังไงวะ เธอเอาจริงนะเนี่ย ฉันโง่เหรอ ยังไงอะ แมนเธอช่วยสิ
จะทำกาแฟแต่ หมุนไปเถอะ เมื่อกี้อันนี้คือถอดฝาออกมาแล้ว แต่อะไร ไม่มีเม็ดกาแฟจ้ะเพราะอะไร เพราะชีใส่เม็ดกาแฟไว้ข้างล่างเพื่ออะไรจ๊ะนาฬิกา <laughs> เครื่องมันไม่ได้พัง เธอทำไม่เป็นโว้ย
ฉันทำเป็นแล้วนะ ระหว่างดูหมอก
รอดปะ
อุ้ยสวย หลอด
คือ
หึ
บดกาแฟ ท่ามกลางเด็ก
จะไปเรียนทำกาแฟละ ที่ดอยช้าง
ฉันสอนให้เอาปะ เริ่มจากใส่กาแฟให้มันตรงช่องก่อนฉันสอนให้
คนเรามันเรียนรู้ได้นะ
แหม่แล้วเมื่อกี้แอคสุด
เฮ้ย
ๆใส่ดิ
ได้ยัง หอมด้วยเอาจริง
ยังทำว่าบดอีกนะ
เฮ้ย ฉันจะทำแบบนี้ที่บ้านทุกวัน ตอนนี้นะ ฉันก็จะเอาอันนี้มาใส่แบบนี้ เฮ้ย ฉันก็กำลังจะเป็น camper แล้วนะ จะเป็น camper อ้าว อยู่ไหนวะ นี่ ปึ๊บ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  ฉันว่ามันน้อยไปนิดนึงอะ
ลองก่อน
เสร็จหุยหอมมาก
ทำไม
ดมกลิ่น
มันจะขึ้นเหรอ
ฮะเออ
มันจะขึ้นเหรอ
ลองดิมา
ไม่ลองหายใจไม่ออกกันไม่เห็นได้กิน
ลองเสร็จ
เดี๋ยวสิ เธอเหมือนอาราตีใช่ไหม เธอทำอะไร
เสร็จก็
ยกออกมายกออกมา
ฮะ
ยกออกมาเลยเนี่ยตั้ง
วิสวยมากข้างหลังอะเธอดูดิ
ไม่ใช่ยกมาจากกู
อุ๊ย ใส่ จริงๆแล้วมันต้องใส่กาเล็กมั่ว
มันไม่ต้องวนหรอ น้ำรั่ว เราก็ปิดผิดฝา นาฬิกา
ผิดเหรอ
ฉันจะได้กินกาแฟไหมเนี่ย
เอาทำให้หน่อยเธอทำให้ ทำไมไม่ได้
มันไม่ไม่มันติดฝาเนี่ยฉันว่าก่อนที่เธอจะไปเรียนทำกาแฟ เธอไปเรียนอุปกรณ์แบบนี้ก่อน
ฉันขอโทษธรรมชาติ
ดูดิ เดี๋ยวให้ดูนี่ทุกคน ฝา นี่ เขาไม่เอาออกมันก็ล้นดิ
กาแฟของเรา น้องก็ไม่ออกมาเลย นี่หมอกเมื่อเช้าสวยมากๆ ตื่นมาตีห้าครึ่ง กลัวไม่ทันหมอก มืดจ้ะ แล้วก็เลยประมาณหกโมงครึ่งก็เริ่มเห็นหมอก สวยมาก ตอนนี้ยังสวยอยู่เลยอะ แล้วก็เราก็กำลังจะกินอาหารเช้ากัน นี่เขาเอาข้าวต้มหมูมาให้ ก็คือที่บอกไง จะได้กินข้าวต้มหมูทุกวัน ต่อไปจะเป็นข้าวต้มหมู จะลองกินข้าวต้มหมูดู เขาใส่หม้อแบบนี้เลยอะ ดีดี ยังอุ่นอยู่เลย
ไข่ต้ม
ไข่ลวก
แตกจ้า ตามสไตล์นาฬิกา ไม่มีอะไรไม่พัง
บายบาย สุขเสมอ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่พัก อีกที่พักหนึ่งที่ เอ่อ อยู่แม่แตงเหมือนกัน สองคืน เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไง แต่ว่าสองคืนนี้ก็คือคนละที่พักนะ แต่ว่าดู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  ไปละลูกไป นี่ ดูมันติด โอ้โห มาก แอ่วกับแมว อี พี นี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วดูกันว่า อี พี หน้าเราจะไปกันที่ไหน บ๊ายบาย